ตอนนี้ตู้ใหม่เข้ามาแล้วนะ เราขอกลับไปล้างโชคของ part ที่แล้วหน่อยกันแล้วกัน หวังว่าคงจะได้อะไรดีๆบ้างนะ แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อนกันแล้วกันนะ ก่อนที่จะไม่มีกำลังใจกดนะ เอาเป็นนี่กันแล้วกันนะ เพลงนำโชค เบิร์นเดอะวิทฝนตกไปกันแล้วกัน <laughs> ฝนยังไม่หยุดตกตั้งแต่ part ที่แล้ว มาดูตู้ฟรีกันก่อนเลยนะว่าจะได้ตัวอะไรนะพันฟรีขออะไรก็ได้ที่ตัวไม่ซ้ำอ่ะ ไม่ซ้ำมาตัวอะไรก็ได้ตัวเก่าก็ได้สักตัวหนึ่งมา
大グレン氷輪丸が完成すると、
โชลินวารุโฮเรวะโมชิน
俺は少し老ける。
เอ้ยเหล่ท่ออยู่โอเค ตัวเก่าแต่เป็นตัวใหม่ มันก็งงเหมือนกัน <laughs> ตู้ฟรีต่อเลยเอาไม่ได้การันตีด้วย ล้างโชคนะไม่ใช่ให้โชค ล้างโชคไปก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็เก่าการันตี มาตู้กดครั้งเดียวออกเลยเนี่ยจูฮาบับ จัดไป ลุง PVP ยังไงล่ะ โอ้ ทำไมมาเป็นโทเซนล่ะ ลุง PVP ยังไงล่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่มา มาซะช้าเชียว
差しそびれた1000年前のとどめ、今こそ刺させてもらう。
ปู หน้าตู้ออกโลเลย อันไง อันจูฮาบะอีกตัวหนึ่งไป จูฮาบะอีกตัวหนึ่งไป จูฮาบะอีกตัวหนึ่งไป ไม่ใช่เข็ม จู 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 จูไม่มา อีกสักทีไป เงียบละเงียบละเริ่มละอาการออกแล้ว ออกอะไร ขออีกตัวหนึ่งอ่ะ คือในตู้ตอนนี้มี50-50นะก็คือซ้ำ50ยังไม่มีอีก50มา ตัวใหม่ PVP ก็ไม่เล็ก
見たこともない観察対象を見つけ、それがこちらの予想を次々と超えてくる。これが喜びでないな。
พูดยาวเลยเกินปีแล้ว พูดซะยาวเลย โอ้ โอ้ไม่เบิ้ลเลยไม่เบิ้ลเลยรอบนี้เบิ้ลน้อย เบิ้ล
冷圧で一息に押しつぶせば済むものを。
ไอเซน อัน มา3ตัวเลยไหมเอาถึง5แล้วแบบ3ตัวครบอะไรกันนะตู้ โอ้เพจอีกครั้งสุดท้ายโอ้โหอย่างนี้มันก็ลึกได้ดิเฮ้ยลึกไม่เอาพอแล้วเดี๋ยวเราไปลอง ตัวใหม่กันดีกว่านะ ทีแรกก็นึกว่าจะได้ตัว PVP มาเล่นให้ทุกคนดูกันแล้วนะแต่ว่า ดันออก PVE 2ตัวมา ก็ดีเหมือนกันเห็นเขาบอกว่ามันตีแรงเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะว่ามันจะตีแรงขนาดไหนเราขอลงเว้น หยดน้ำ RGB กันแล้วกันนะ เพราะว่าปู่เขาไปด้วยไม่ได้ก็เลยจะลองเล่น2ตัวพร้อมกันตัวนี้ก็ของนะ ของไทยตามนี้เลย ไปลุยกันเลยกันแล้วกัน จะไหวไหมไอเซนปล่อยออโต้ กับ สีกับสังหารที่ไม่ตรงกันเลยไปเลย
楽しませてくれよ。五竜全滅。
ไปเลย ท่านไอเซน จัดการมัน มาดูกันว่าหลอดจะเต็มคันไหม
どうだ。
แต่ก็ตีไกลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ายังมองไม่เห็นศัตรูเลย หลอดก็จะเต็มแล้ว
五竜全滅。
มาดูกันว่าจะตีแรงไหม
どう
แต่มันมองไม่เห็นแทบจะมองไม่เห็นตัวเลขเลยขอเลื่อนลงมาหน่อยนะ เต็มแล้ว
耐えられるか。五竜全滅。
โอ้โหขนาดตัวเลขสีขาวยังแรง โอ้โห
どう
แรงเจ็ด ไปเดี๋ยวเราลองมาดูเลขปู่กันบ้างนะจัดการเลยมีโล่ให้ด้วย เอาโล่ออกก่อนได้ไหมนะปู่ ไม่น่าเกี่ยว ปู่บอกไม่มีโล่ก็ไหวสบายมาก มาดูท่าไม้ตายของปู่กันนะ
刃とこの身にまとう熱。お主を消し飛ばすまで静まりはせぬ。
舐められては困るな。波動の九十、黒ひつぎ。少しは楽しめたよ。